ทางด้านของสำนักงานพัฒนานักศึกษานะครับท่านผู้ช่วยอธิการบดีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ตรีเนตรสารพงศ์นะครับและก็ท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษานะครับรวมไปถึงพี่ๆบุคลากรจากสำนักงานพัฒนานักศึกษานะครับแล้วก็นายกสโมสรนักศึกษา นายกทศพลหงศรีและก็ประธานสภานักศึกษานะครับสรัญพงศ์ตังขอนนอกนะครับที่นำน้องๆมาร่วมยินดีในวันนี้ครับ
ที่เขียนให้เธอข้างกาย
ภูมิใจค่ะที่ได้ศึกษาที่สถาบันแห่งนี้ เพราะที่นี่ก็ได้เหมือนสร้างเราหลายอย่างค่ะ ให้ความรู้เราทั้ง
ตอนสมัยเรียนนั้นก็ได้สร้างชื่อเสียงกับมหาวิทยาลัย ในระดับ ชาติแล้วก็ระดับ